เย้ โอ้ ได้ไปเข้าเล่นกับเขา
แล้ว
ทั้ง
Man kan gå till svensk lag.
เออ
Svensk national team.
ถ้าสมมุติว่าแมทธิวเก่งใช่ไหมแมทธิวจะได้ไปในทีมชาติของสวีเดนเนาะ
ใช่
เออ
ว้าว
ตอนนี้ได้ลีกทินโชคดีนะ
ขอบคุณครับ
อันนี้แมทธิวขอหมดเลยทุกคน
โอ้ อีลีเดอร์
อีลีเดอร์
ไม่มีคนแจ้
กุญแจไม่มี ยามเช้า
วันนี้มันหนาว
7:30
วันนี้มันหนาวนิดนึง
7:30มันก็หนาวอยู่แล้ว
อือฮึ
มันเช้าอยู่
ครับ ไปเจอไปส่งผมไปโรงเรียน ฮะ ไป ไป
ตรงนี้เขาจะทำใหม่ทุกคนเห็นเขาเอาไม้กระดานออกเมื่อวาน ตรงนี้
แม่ มันหนาวใช่ไหมแล้วก็ไม่มีหมวก
เอาทำไมไม่เอาหมวกมา
อุ้ย ไม่รู้
ทำไมไม่เอาหมวกมา
แม่จะใส่แมสก็ แมส ถ้านั่งรถเมล์ต้องเอาอันนี้
ทางรถเมล์ใช่ เช้าเช้าก็ต้องทำงานกัน 7:30อเล็กไปโรงเรียน
อืม ครับ ไป เลย
โอเค
แม่จะไปตรงนี้
ไปตั้งใจเรียนวันนี้มีสอบสเปนเนาะ
ครับ ครับ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง แล้วจะได้กลับบ้านเลยปะ
แล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีไหม ไหมกลับมา5 โมง
5 โมงเย็นเนาะ อ๋อวันนี้มีติว
ยากครับ extra
ฟิสิกส์คณิตศาสตร์ โอเคปะ
ตัวไม่โดนเลย
ฮะเด ไปรักนะยอง
ขึ้นได้ด้วย
เขาไปแต่เช้าตัวเองตื่นสายกว่าเพื่อน
ไม่ใช่
อเล็กก็ไปถึงโรงเรียนแล้วตัวเองเพิ่งตื่นเนาะ
ครับ
อันนี้มีกีฬาเหรอ
มี กีฬา
มีสอบเหรอ
บ่มีมีเทส
มี test
สอบมีวันศุกร์
มีสอบวันศุกร์
มันหนาวข้างนอก
มีกีฬาตอนเช้าเหรอ
วะ
First day fuck เหรอ
มี
กีฬา
ครับ
วิชาแรกจ้ะวิชา อันกีฬาลุงกีฬาเพิ่น ใส่ได้ไหมของอเล็กอะ
ก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้อเล็กใส่แล้วอเล็กใส่แล้วก็บอกว่าเหงื่อเขาออกเยอะเสื้อตัวเนี้ย
นี่
ก็ดีตัวเองได้ใส่ ล้างหน้าแปรงฟันหรือยังหน้าก็ไม่ล้างแปรงแต่ฟัน <laughs> ไปอาบที่โรงเรียนใช่ไหม
ครับ ตอนนี้จะนอนอีก
จะนอนยังไม่ได้เวลาไปหรือเก็บห้องให้หน่อยเถอะเมื่อวานน่ะแม่ก็ลื้อไอ้ ลื้อตู้นี่จ้ะ โอ้ยบ่มีความเป็นระเบียบหรือตู้หายังก็บ่เห็นจ้ะ ยังบ่ไปดิ
บ่
เมล็ดทานตะวัน สัก2 ช้อน กับเมล็ดฟักทอง สักอย่างละนิดละหน่อย น่ากินไหม อาหารเช้า เดินมาดูว่า บริเวณเนี้ยมันมี ห้องอพาร์ตเมนต์ที่ขายอะทุกคนก็เลยเดินมาดูเลขที่ อพาร์ตเมนต์หน่อย ว่าไอ้ที่เรา search หาในอินเทอร์เน็ตน่ะมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ว่ามีขายแบบ ขายห้อง อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ที่มีขายอพาร์ตเมนต์ แถวนี่ละ แถวไหน อันนี้สร้างใหม่ตึกใหม่ทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ ดู นี่แหละ มีห้องขายอยู่แถวนี้จ้ะ มาสิมาเบิง เป็นตึกประมาณ3 ปี 4 ปีนี่แหละจ้ะตึกเนี่ย
ชุดได้ ทีมฟุตบอล
ได้ทีมฟุตบอล
ครับ
แม่อ่านอีเมลแล้ว
ครับ
โอ้โห ดีใจไหมอ่ะ ได้เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
ดีใจมาก
ดีใจไหมได้เป็นหนึ่งในนั้นน่ะแม่ก็พอได้รับอีเมล
ครับ
แม่ก็แบบ เดี๋ยวมารีบทำกับข้าวให้เพราะต้องขับรถอีก1 ชั่วโมง
ครับ
ต้องกินข้าวก่อน
เย
โอ้ โอ้
้
ได้ไปเข้าเล่นกับเขาเออทั้ง
แล้ว ถ้ามา flink där man kan gå till svensk lag.
เอ อ
Så svensk national team.
ถ้าสมมุติว่าแมทธิวเก่งใช่ไหมแมทธิวจะได้ไป ในทีมชาติของสวีเดนเนาะ
ใช่
เออ
ว้าว
ตอนนี้ได้หนึ่ง step แล้ว อ้าวนะ Lycka till
ขอบคุณครับ
โชคดีนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้ เดี๋ยวได้ไป
ครับ
วันนี้ทั้งสวีเดนเลยใช่ไหมที่เขาคัดเลือกมาแข่งวันนี้ใช่ไหมเออ Lycka till นะ คือ lycka till ก็คือแบบให้เพิ่นโชคดีจังซี่นะ โอเค เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้
ครับ
อืม
โอ้โห
ไก่ทอดจ้ะ น่องไก่ทอด ให้ใครนะ
แมทธิว
ทั้งหมด7 ชิ้นจ้ะ
7 ชิ้น ของแมทธิว
หมดเลย ของแมทธิวหมดเลยนี่เห็นไหม
ครับ 7 ชิ้นแมทธิวกินได้
เยอะบ่ เยอะบ่ล่ะ
เยอะสิ โอ้ โอ้ โอ้
อือหือกรอบดี
ว้าว
กรอบดีป่ะ
กรอบดี
อือหือ กรอบ
กรอบดี
ไม่อยากผักเลย สุดยอดจ้ะ
โอ้ มีอีกสองชิ้น
น่ากินมากเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้
ฉ่ำๆ
โอ้ โอ
เดี๋ยวไป้จัดใส่จาน
จัดใส่จานทุกคน
น่ากินมาก
ครับ ถ้าทุกคนจะกินข้าวมันไก่ต้องมีไก่ทอดครับ
คือยังไม่ได้บอกทุกคนไงว่าเราทำอะไร โอเค นี่ทุกคน โอเค วันนี้ทำข้าวมันไก่จ้ะ อันนี้เป็นข้าวมันเนาะทุกคน นี่ เสร็จแล้ว ทำไก่กรอบแล้วก็ไก่ต้มด้วยนะ ไก่ต้มนิดเดียวจ้ะ เพราะว่านมไม่ค่อยชอบ ชอบกินไก่ทอดมากกว่าเนาะ ก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่จ้า ตรงนั้นเป็นแตงแล้วก็ผักชีจ้ะ เดี๋ยวทำน้ำซุปด้วยเนาะ ทางนี้ก็เป็นน้ำซุปไก่จ้ะ นี่ ทางนี้ก่อน เดี๋ยวตักข้าวใส่จานก่อนจ้า ไม่เอาข้าวเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องเอาข้าวเยอะครับ
จะเอาไก่เยอะใช่ไหม
ใช่
ไก่ทอดใช่ไหม
ครับ
แค่นี้พอบ่
แค่นี้พอครับ
หรือจะเอาอีก
ไม่ โอ้
โอเคบ่
โอเค
นาทีจะเอาไก่ต้มไหม
เอานิดหน่อย
ไก่ต้มนะ โอเค <laughs> อันนี้แมทธิวขอหมดเลยทุกคน
โอ้ อีลีเดอร์
อีลีเดอร์ เอาแครอทกี่อัน กี่ชิ้น
อ้าว สาม ถ้าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่เมย์
ตัวเองอยากได้ผักชีเยอะๆใช่ไหม
ครับ
<laughs> วันนี้จัดจานให้แมทธิวก่อนจ้ะเพราะว่านะตามที่บอกจะไปแข่งฟุตบอล ทุกคนโอเคเดี๋ยวให้แมทธิวยกไปจ้า กินไปนักฟุตบอล
ชิมอะไรก่อน
ชิมอะไรก่อนชิมไก่ชิมข้าว
ไก่ทอด อืม
ไปกินร้อนๆเนาะ
อืม
กินไป
อืม
กลับมา4 ทุ่มนู้นน้อยไหมวันนี้
อืมหรือเปล่า
ประมาณ 4 ทุ่มเนาะ แม่ถามว่าอยากให้แม่ไปด้วยหรือเปล่า อยากแต่ว่ากลัวแม่หนาว
อืม
ใช่ไหม
มันกำลังจะสายมากเลย
มันจะดึกครับ
ดึกครับ
มันจะดึกมากมันไม่ดึกมาก พูดถึงว่า <laughs> ปกติแม่นอน3 ทุ่มใช่ไหม
ได้
<laughs> มันก็ดึกสำหรับแม่อยู่แต่ว่าก็ไปได้แต่ว่า เดี๋ยวเล็กอยู่บ้านคนเดียว
อืมใช่
แต่เล็กก็บอกให้แม่ไปเถอะ
อืม
คิดว่าจะตัวเองจะได้ติดทีมชาติไหมถ้าเขาคัดเลือกรอบนี้อะ
ไม่รู้ อยาก
อยากติดทีมชาติ
อืม ฮ้อน
นักกีฬาทั้งไอ้นี่ ทีมทั้งสวีเดนเลยไงทุกคนมารวมตัวกันแข่งขันวันนี้เนาะแมทเนาะ
อืม โอ้อันนี้จะแซ่บ
กินแล้วได้แต่งตัว ได้ไป ข้าวอร่อยไหมแม่ไม่ได้ชิมเลยข้าว ชิมให้ทุกคนเบิ่งแน่ ห่อนอยู่
อืม ครับ
สรุปไม่เอาไก่ต้ม เอาแต่ไก่ทอด
ใช่
ตอนแรกว่าจะเอาไก่ต้มนิดหน่อย
ไม่เอา
สรุปไม่เอา อยากกินไก่ทอดมากกว่า เห็นไหมแม่ก็เลยต้องทำเยอะเพราะว่า พ่อก็ชอบอเล็กก็ชอบ
ใช่
น้ำจิ้มก็ไม่เอา ให้กินน้ำจิ้มก็ไม่เอา <laughs> น้ำจิ้มหวานก็มีแต่ว่าไม่ชอบ เพราะไก่มันมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ไก่มันอร่อยอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องเอาน้ำจิ้มหรอก ดีแหละ ไม่ต้องกินน้ำจิ้มเยอะหรอก วันนี้กินคนละเวลาเลยนะทุกคน เพราะว่าอเล็กเลิกเรียนกว่าจะกลับถึงบ้านก็เกือบ6 โมงเย็นน่ะ แล้วแมทธิวกับพ่อก็ จะไป ก่อน แต่ว่าพ่อยังไม่เลิกงาน เดี๋ยวพ่อเลิกงานก็พากันไป นั่นแหละ กินไป
ครับ
เอาไปหรือว่าจะไอ้นี่เลย
ทำ
ทำเลย
ครับอีดีเดอร์จริงๆเลยมากๆอีดีเดอร์ ซูบีซูบีบู ซูบีซูบี แล้วก็อันนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วตรงนี้แล้วก็เอาอย่างนี้
ไอ้ถุงมันหายไปข้างหนึ่งเหรอ ถุงที่ใส่นะก่อน เป็นถุงน่องอ่ะ
ครับเยตบอย
จริงเหรอ
เหรอ
ไม่ใช่หายก่อนหน้านั้นเหรอ
ไอ้เยตบอย ได้มิสเตอร์ ชลูบีชลูบีดูชลูบีชลูบีดู ตรงนี้เอาซองตรงนี้เอาอันเดียว เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจสิ ดูสอง ตรงนี้ทำ อันเดียว
ทำไม
ไม่รู้
<laughs> อยากทำอย่างนั้นเหรอ
ครับดูทุกคนตรงนี้ทำ สอง ตรงนี้ทำอันเดียว <laughs>
กลับมาตั้ง4 ทุ่มนู่นเนาะ
ครับ4 ชั่วโมง
แล้วมันต้องไปกลับด้วยไง
ครับ
ไปก็ชั่วโมงนึงกลับมาชั่วโมงนึงเล่นอีก2 ชั่วโมง
เพราะไป หนึ่ง ค่าไป1 ชั่วโมงกับ1 ชั่วโมงแล้วก็แข่ง2 ชั่วโมง
เป็นสี
มันไกล
เหมือนไก่
ครับ
เป็นอย่างมันคือไก่
ไม่รู้ตัวมันเป็นไก่
เพราะมันเป็นไก่ ของนักฟุตบอลนี่มันเลอะเทอะขนาดนี้ป่ะ
อืม
เอาน้ำเอาอะไรไปยัง
ครับ
เอาแอปเปิลไปกินด้วยขากลับมา
ครับ ซูบี้ซูบี้ดู
ในน้ำ ช็อกโกแลตนะ
อ้าว
ขากลับไม่ใช่ขาไปขาไปกินข้าวแล้ว
อ้าว ดูทำให้คุณใจว่าไม่จะพูดอะไรดีหรือ เอากุญแจไปด้วย
กลับมาแม่นอนแล้วเด้อ
บอก
อ้าว
นอนบ่ได้
คักแน่เลยนี่ ไปโชคดี Lykke til
Jag har med min fotbollssko nu.
ได้แล้ว
ถ้าไม่มีก็ทำอะไร
Handskar, handskar.
Ja.
I mössa.
Ja.
Ja, bra.
ไป
Ja, andra hållet.
ไปกลับมาอย่าทุเอ้ยเนี่ยแม่บางทีแม่ก็นอนแล้วเด้อ Lykke til
เยอะ
โอเค
เยอะ
ไปฮะเดฮะเด
สวัสดีทุกคน กลับบ้านแล้ว เลิก5 โมง
ถึงบ้าน6 โมง
ครับ
คักแน่ได้หยอง
ครับ คักแน่
ช้อนมาด้วยเอาช้อนมาด้วย ข้าวเขากินกันหมดแล้วลูกเขาไปกันหมดแล้ว
นี่เป็นข้าวมันไก่
เอง
อันนี้เป็นข้าวมันไก่
อันนี้เป็นข้าวมันครับ
ข้าวมัน
อย่าตักเอาตูดมันดิ
ใช่ไหม
ตูดมันไอ้นี่ ตักดิ
อย่างนี้ทุกคน
นั่งสิเอ้าไปยืนทำไมล่ะ โอ้ย ซุปน่ะเอาไปอุ่นได้นะซุปอ่ะ ไม่อุ่นก็ไม่เป็นไร
นี่เป็นไก่ทอด เราต้องเอาไก่ต้มด้วย
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา
เอาได้
ถ้ากินได้ก็กิน
กินทุกอย่างได้ อย่างนี้ใช่ไหมเอาอันนี้ออกได้
<laughs> ออกทำไม
แล้วก็น้ำพริกจะเอาด้วย
ลองชิมก่อนนะ
มันเผ็ด เอาได้ไหม
กินแล้วค่อยตักทีละนิดก็ได้ กินไป
สุดยอด อันนี้ออกปะ
วางงั้น มาทีหลังเขา
ครับ
กินแม่ก็ว่าตอนแรกว่าจะรอ ไม่รอดีกว่า ไอ้หยองมากินคนเดียวได้ น้องไปแล้วไง
อืม
เผ็ดบ่
นี่
อืม
บอกเผ็ด
อืม
ว่า ไทยคนไทย
อืม สอบเป็นไงบ้างอะ บอกทุกคนดิสอบเป็นไงบ้าง ก็เหลืออีกจ้ะนี่จริงๆมื้อนี้ต้อง ผิด plan ไปหน่อยจ้ะเพราะว่าแมทธิวน่ะได้รับอีเมลฟุตบอลเกือบ4 โมงแล้วจ้ะ ประมาณบ่าย 3 โมงนี่ล่ะ ทาง อันทีมฟุตบอลเพิ่นส่ง อีเมลมาให้ ว่าให้ไปอัน เข้าแข่งขัน คัดเลือก <laughs> คัดเลือกตัวนักกีฬาเข้าทีมเนาะจ้ะ
อืม
ก็คือไปอีก step หนึ่งจังซี่นะจ้ะทุกคน
ครับ
อืม
สอบทุกคน ผมคิดว่าได้ครับ
อ่า คิดว่าทำได้
พูด พูดภาษาสเปนิช1 ชั่วโมง
Spanish เหรออืม
อือฮึ อือฮึ
1 ชั่วโมง
แต่ว่าทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไร
หมายถึง
Vad det handlar om
อ๋อพูดถึงเรื่องอะไร
อืม ครับ
อ๋อ
ถ้าผม for example ถ้าผมไปเมืองไทยใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้ไปเมืองไทยส่วน
เมืองไทย แต่ว่าผมไม่ได้ไปเมืองไทยแค่จินตนาการ
aldrig ครับ
อืม
อืมโอเคผมไปเมืองไทยผมอยาก รู้อ๋อมี hotel
มีโรงแรม
มี โรงแรมมีรีสอร์ท
อืม
มีอะไรทำ
อืมอืม
แบบ water park
อืม
อย่างนี้แล้วก็มันจะมี คนพูด information
อืม
อือฮึ
บอกข้อมูลอืม
ครับบอกมีอะไรอยู่ที่ไหน เออ
เหมือนไกด์อย่างนี้ใช่ไหม
ไกด์ไกด์ครับไกด์ og så hvor mye det koster กี่บาทอย่างนี้เป็นอย่างนี้วันนี้
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้มันจะบิดแต่
อ๋อ
ผมจะไป
เอออ๋อ
แล้วก็ผมจะได้information
อ๋ออืมอืมอืม
ครับ แต่ว่าวันนี้ให้
วันนี้
information
วันนี้อเล็กให้ข้อมูล
อือฮึ
ให้ข้อมูลทุกคนว่าถ้าจะไปเมืองไทยหรือว่าไปสถานที่ต่างๆ ประเทศต่างๆอย่างนี้
อือฮึ
โรงแรม ร้านอาหาร หรือว่าประเทศนั้นๆเขาทำอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
อืมอืมอืมโรงแรมราคาเท่าไหร่
อือฮึ
for example
อือฮึ
ใช่ไหม แต่พรุ่งนี้ ก็คืออเล็ก จะไปประเทศนั้นๆใช่ไหมแล้วจะไป
อือฮึ
อ่าอ๋อ
อือฮึ
เป็นแขกเออเป็น tourist อย่างนี้นะ
ครับ
เออเออ
ว่าจะ ungdom mamma ungdom
วัยรุ่นนะ
Så unge
เอออุ้งนะวัยรุ่นอ่า
วัยรุ่น แล้วก็มันมี เทมะ
อ่าใช่ไหม
ผมกับเพื่อนจะได้ วงเว้นวงเว้น ungdom
วัยรุ่นวัยรุ่นจะได้
อ่า วัยรุ่นวัยรุ่นอยากปาร์ตี้
อยากปาร์ตี้อ๋อ
ครับ แล้วก็ต้องบอกอ้อ มีบอ
มีไหม
โรง มีไหมโรงแรม อืมอืมบิลลี่
อ๋อโรงแรมถูก
ถูกๆเพราะว่าเด็กมันไม่มีตังค์เยอะ
อืม วัยรุ่นไม่มีตังค์
มันมีตังค์เยอะ
เออแต่อยากปาร์ตี้
ครับแล้วก็มีไหมบาร์
มีไหมบาร์อ๋อ
ว่าอยาก
อยากนั่งดื่มอืมโอเคเออแม่เข้าใจ
ดื่ม ครับ โรงเรียน <laughs> สนุกมาก
วันนี้ใช่ไหมแต่ต้องพูดภาษาสเปนใช่ไหมอืม ก็แสดงว่า ก็พอได้ในภาษาเนาะภาษาสเปน
อือฮึ
แต่จริงๆอเล็กไม่เคยพูดสเปนกับแม่เลยนะ
แต่จริงๆแม่ไม่เข้าใจแผน
<laughs> แม่ไม่เข้าใจแต่ว่าแม่ก็ ไหลตามน้ำไปได้ เออ ไม่เข้าใจก็ถามได้
<laughs> ครับ อือฮึ
แล้ววิชา อังกฤษล่ะ สอบได้ไหมคิดว่า
ผมคิดว่าได้แต่ว่าผมเขียนเยอะไป
เขาให้เขียนกี่คำ
1,500
1,500คำอเล็กเขียนไป
1,700 ประมาณ1,800
700 1,800คือ
แล้วก็บอก
บอกคุณครู
อือฮึ
บอกคุณ
คุณครูบายอืมอืมอืม
ครูใส่หัวเลยทำไมอเล็กเขียนเยอะจัง เขาให้เขียนแบบกระชับกระชับกุตตันไม่ได้เขียนแบบเยอะๆอย่างนี้เขียนกระชับกระชับอืม อืมอเล็กกลัวว่าจะโดนหักคะแนนใช่ไหมเออ
ครับ
ก็ดูว่าถ้าเนื้อ หาที่อเล็กเขียนมันโอเคอาจจะไม่โดนหักเยอะ
อือฮึ
แต่จะไปโดนหักเพราะว่าอเล็กเขียนเยอะไปหน่อยแค่นั้น เออ
เยอะไปมาก
เยอะไปหน่อยไม่เยอะไปมากหรอก ตอนแม่สอบไอ้ ภาษา ภาษาน่ะ เขาให้เขียนแค่200คำเองโอเคคุณอาจจะเกินได้นิดหน่อยแต่ว่า200คำที่เขาให้เขียนก็คือต้องตามนั้น
อือฮึ
เวลาเราเขียนมันจะขึ้นนี่กี่คำกี่คำกี่คำใช่ไหมเออ
อือฮึ
มันจะบอกเรากี่คำกี่คำอเล็กก็จะไปโดนหักตรงนั้นแหละเพราะว่าอเล็กเขียนเยอะไป ใช่ไหม คะแนนก็จะไปหักตรงนั้น
อือฮึ
ไม่เป็นไร นะจ๊ะพัดก็มากินข้าวเทื่อหลังเนาะจ้ะทุกคนเนาะตามที่บอกก็นั่นละ มาช้าก็ แม่ก็รอจริงๆตอนแรกว่าจะไปกับน้องแต่น้องกลับมา4 ทุ่มทีนี้ว่าคิดว่าอเล็กจะอยู่คนเดียวนานไป4 ชั่วโมง เพราะว่ามันไปกลับตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวมีแข่งอีก2 ชั่วโมง ใช่ไหมล่ะ ก็เลย ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเล็กอยู่คนเดียวนานไป ก็เลยไม่ไปโอเคจ้าทุกคนก็นั่นแหละจ้ะ เพิ่นก็กลับมากินข้าวผู้เดียวจ้ะเพราะเป็นหยังดอกหยองกินผู้เดียว แม่ก็กินนิดเดียวตามหลังพ่อ นั่นแหละแมทธิวไปพ่อไปแม่ก็กินอเล็กก็มาอเล็กก็กิน
อือฮึ
จ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าสุผู้สุคนจ้าพ้อกันใหม่จ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
อือฮึ